สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ขอต้อนรับรายการเข้าสู่รายการ บ้านสร้างเมืองแปลงบ้านของเราอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ว่าด้วยทางการเมือง ว่าด้วยการสร้างประชาธิปไตยอย่างสันติ ว่าด้วยการรักษาความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ความไพบูลย์ของประเทศและสันติภาพโลก ซึ่งเราได้นำเสนอรายการนี้มาเป็นลำดับลำดับ เพื่อจะนำไปสู่การสร้างประชาธิปไตยให้แล้วเสร็จ ในวันนี้ สถานการณ์ของ บ้านเมืองของเรา มีเรื่องที่ จะต้อง พูดคุยมากมาย ในปัญหาว่ามิติของ มรรควิธีเผด็จการ กับมิติของมรรควิธีประชาธิปไตย เหล่านี้ซึ่งเป็นเรื่องของอำนาจทั้งสิ้น เพราะงั้นเราจึงเสนอ สิ่งที่เรียกว่าอำนาจเหนืออำนาจหรือมีอำนาจอะไรบ้างนะครับผมสมพร บุญสกะเป็นผู้ดำเนินรายการและ มีแขกรับเชิญซึ่งท่าน พอจะพูดในเรื่องนี้ให้เป็นหลักเป็นเกณฑ์อีกคนหนึ่งก็คือคุณอนันต์ประพงศ์สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ที่จะได้ไปคลี่คลาย สถานการณ์บ้านเมืองเสียบ้าง
ครับ
เพราะว่า ประชาชนเขา ไม่มีอะไรหรอกครับ
ไม่มีทางออกฮะ
มาไม่มีทางออกเป็นห่วงบ้านเมือง
ครับ ครับ
เป็นห่วงว่าเกิดวิกฤต
เลือกตั้งกันแล้ว
เกิดวิกฤตแล้วก็ที่สำคัญคือ
รัฐประหารก็แล้ว
รัฐประหารก็แล้วเกิดอะไรก็แล้วครับ
ร่างรัฐธรรมนูญก็แล้ว จับคนเข้าคุกก็แล้ว
อ่าครับนี่นี่เป็นเรื่องที่ ที่เราต้องกำจัด ความคิดที่มันไม่ถูกแล้วก็ไปสู่ความเห็นถูกนะ
ครับ ครับ
อ่าเพราะว่าเรื่องอำนาจนี้มันยิ่งใหญ่
ครับ
แต่จริงๆอำนาจธิปไตยก็ต้องอำนาจต้องเป็นของประชาชน
ครับ ครับ
นี่ปัญหาอันหนึ่งที่ฮอตอิชชูมาก
ครับ
คือท่านเศรษฐาทวีสินเนี่ยท่านนายกนะครับ
ครับ ครับ
ท่าน มี สิ่งที่เรียกว่า ตั้งท่านวิษณุ
อ่า
เป็นที่ปรึกษา โดยถ้าพูดกันตรงๆอ่ะ
เอามาใช้ทางกฎหมาย
ถ้าพูดกันตรงมันมีที่ปรึกษาเยอะแต่ว่ามันไม่ไม่ได้เขียนกรอบ
ครับ
การเป็นที่ปรึกษาหรือ
ครับ
จะให้ทำอะไรหรือจะไม่ให้ทำอะไรทำนองนี้นะ
ครับ
เออ เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้ย มีอำนาจเหนืออำนาจแล้วเนี่ย และยังมีอำนาจพิเศษขึ้นมาอีกเนี่ยเออ ปัญหานี้จึงเป็นปัญหาว่าปรากฏการณ์ในระบอบเผด็จการหรือในสิ่งที่เรียกกันว่าสังคมที่ แก้ปัญหาไม่ตกเหล่านี้นะครับมันจึงกลายเป็น
ครับ
หาทางออกด้วยปัญหาบุคคลหาทางออกด้วยเรื่องต่างๆที่เรียกกันว่า
กฎหมาย
ทะลุไปอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งเก็บไปหมดแหละ
ครับ
โดยเฉพาะมาตรการทางกฎหมายนะเรียนเชิญท่านครับ
ครับ คือคือบ้านเราเนี่ย คือ นักกฎหมายเยอะเขียนกฎหมายโดยเฉพาะท่าน วิษณุเนี่ยท่านเป็นมือหนึ่งถือว่าเป็นมือหนึ่งอ่ะที่ที่ใช้กฎหมายฮะ อีกอีกฝ่ายหนึ่งก็ตีเป็นนักร่างกฎหมายส่วนมากจะเป็นนักร่างกฎหมายแล้วก็แต่การมือช่ำชองในการใช้กฎหมายทางการเมืองเนี่ยต้องยกให้อาจารย์วิษณุ วิษณุเครืองาม นี่ท่านเป็นถือว่าเป็นนิติบริกร บริการ นิติบริการ ไม่ใช่บริบริกร เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาระบอบเผด็จการนี้ไว้อย่างยาวนานอาจารย์วิษณุเนี่ย คือท่านอยู่มานานท่านท่านรู้เรื่อง แล้วก็คนเขียนทางกฎหมายเนี่ยก็เป็นกลุ่มพวกท่านนั่นแหละกลุ่มอาจารย์ กลุ่มนักกฎหมายอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโน อมร จันทรสมบูรณ์
อาจารย์อาจารย์มีชัย
อมร มือเป็นนักกฎหมายที่ที่ ที่เป็นกฎหมายมหาชนแต่ว่า ในการประยุกต์ใช้กฎหมายของ อาจารย์ วิษณุเนี่ยท่านอยู่ในอยู่ในการเมืองคือจะจะจะตีไม่ให้ จะให้มันเป็นไปยังไงหมายถึงว่าจะเอาทางไหน หมายถึงว่าจะให้มันออกด้านไหนซึ่งมันมีธงอยู่แล้วกฎหมายเนี่ย มันกฎหมายมันมีธง ว่าจะให้ออกด้านไหน แล้วก็คนอื่นก็ต้องเชื่อแกเพราะว่าแกตีแต่ว่า ไอ้แกเนี่ย มันคือกฎหมายเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ตัวรักษาระบอบรักษา รักษาอำนาจ มันไม่ใช่อำนาจเป็นตัวรักษาอำนาจการใช้กฎหมายเนี่ย กฎหมายกับการเมืองเนี่ยมันคนละอย่างกันกฎกฎการเมืองเนี่ย มันอยู่ในระบอบอะไร ตัวระบอบเนี่ย กฎหมายเนี่ยมันจะรักษาการเมืองไว้ เหมือนเหมือนเหมือนเอาคุณวิษณุมาใช้ทางการเมืองเนี่ยก็หมายถึงว่าเอามาใช้เพื่อรักษาการเมือง
รักษาระบอบนี้ไว้
ไอ้รักษารักษาระบอบนี้ไว้ซึ่งระบอบนี้อย่างอย่างเช่นที่ที่มีปัญหาทางด้านกฎหมายเช่นเรื่อง อาจจะเรื่อง ไอ้ wallet ไอ้ digital wallet แล้วก็ด้าน ไอ้คุณอย่างหนึ่งหนึ่งสองเงี้ยเพราะว่าอาจจะมีหนึ่งหนึ่งสองที่คุณทักษิณ ที่ออกมาโต้แย้งในเรื่องว่าการใช้อำนาจของคณะคอสชของจากคณะรัฐประหารเนี่ย มันเป็นมันเป็นการใช้อำนาจที่ไม่ชอบธรรม ผมจะสู้สู้ด้านนี้หมายถึงว่า ก็จะเพื่อที่จะรักษาอำนาจของคุณ คือยังไงก็ก็ต้องมาหมายถึงว่ารักษาอำนาจของ คุณทักษิณนั่นเพราะว่า คุณทักษิณเคยใช้งาน ใช้งานในในด้านกฎหมายในที่จะประสานงานคือนักกฎหมายต้องมีการประสานงานอยู่แล้ว อาจจะมี บอกว่าการโต้แย้งอันนี้มันเป็นหน้าอำนาจทางการเมือง แล้วก็เพราะฉะนั้น ดุลอำนาจเนี่ย เรียกว่าดุลอำนาจตอนนี้ มันไม่มีเลย <laughs> แต่ว่าทีทีนี้จะเอาไปใช้ทางให้ให้ให้คุณทักษิณมาถือดุล เพราะว่าดุลอำนาจเพราะว่านายกมันถือดุลไม่ได้ตอนนี้
อืม
ดุลดุลอำนาจแทบจะไม่มีดุล พูดอะไรคนก็ไม่เชื่อมันกลายเป็นตัว ก็เรียกว่า พูดอะไรมันติดหมด ไม่ว่าจะเรื่อง ตำรวจแต่งตั้งคนโน้นคนนี้เปลี่ยน
ครับ ครับ
มันติดหมดมันพูดอะไรมันติดหมด
ตั้งรัฐมนตรีก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้ฮะอำนาจหมายถึงอำนาจฝ่ายบริหารแทบจะไม่มีไม่มีเสถียรภาพไม่มีดุล
อืม
ทีนี้ทำไมเอาคุณทักษิณมาเพื่อที่จะมาถือดุล
อืม
มามามาเป็นผู้เป็นถือดุลในในการจัดการรัฐบาล ทีนี้กลายเป็นว่าคุณทักษิณเนี่ยกลายเป็นว่าในในประเทศนี้ต้อง เชื่อคุณทักษิณต้องต้องตามคุณทักษิณเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยสามารถแกก็เก่งนะแกจัดระบบได้
อืม อืม
หมายถึงว่าจัดเคลียร์ปัญหา แกเป็นนักเจรจา เป็นนักพูดเป็น
อืม
แล้วก็มีที่ปรึกษาอย่างเช่นอาจารย์พันศักดิ์วิญญรัตน์เนี่ยถือว่ามือหนึ่งของแกนะ เป็นแต่ไหนแต่ไรมาแล้วอาจารย์เป็นศักดิ์พัน
เก่งเอาโฟนะ
ครับ <laughs> แกก็โป
เก่งเอาโฟ เก่งเอาโฟ
อยู่คณะไหนรัฐประหารทุกคณะนะ ตั้งแต่พลเอกชาติชายก็แกนี่แหละ แก๊งบ้านพิษณุโลก เพราะว่า เป็นนักธุรกิจ นักธุรกิจแล้วก็นักวางแผน เป็นการนักวางแผนให้กับรัฐบาล ก็อาจารย์วิษณุก็ใช่มั้งแก๊งออฟโฟ
ก็ มีพันศักดิ์
ครับ
มี
อาจารย์ ไอ้ชุนวันอาจารย์ไกรศักดิ์
ไกรศักดิ์ แล้วก็บวรศักดิ์
ครับมวรศักดิ์
แล้วก็ อะไรนะอีกท่านหนึ่ง ไม่มีไม่มีท่านวิษณุ
ไม่มีใช่ไหมแต่ก็อยู่ในเครือเขาแหละ
ก็อยู่ในสตาฟไม่ใช่อยู่นะ
ครับอยู่ในสตาฟ
เป็น
ช่วงนั้นแกแกเป็นนักกฤษฎีกา
ปรึกษากันได้ อากิสติก
ครับ เพราะนั้นเนี่ยนักนักนักบ้านเราเนี่ยไปเชื่อนักกฎหมายหมายถึงว่ามันมีไม่มีทางออกก็ก็ไปเอาใช้กฎหมายเนี่ยอย่างอาจารย์ดอกเตอร์ ที่เขาว่าไอ้ ไอ้สงครามกฎหมายเนี่ยบอ
โอ้
lawfare นั่นแหละ
ท่าน อาจารย์
อ่า
ท่านก็ว่าอยู่วอลเฟร์
ครับ อ่า warfare การสงครามทางกฎหมาย
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ทางความคิด ในทุกวันเนี่ยเป็นการต่อสู้ทางความคิด
อืม
ความคิดที่ คือความคิดว่ามองว่ามันเป็นประชาธิปไตยแล้ว มัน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 อำนาจเป็นของประชาชนแล้วจึง
ครับ
จึงใช้วิธีการทางกฎหมายสู้กันห้ำหั่นกัน สู้กัน แล้วก็เมื่อห้ำหั่นกันสู้กันไม่ได้ก็รัฐประหาร รัฐประหารก็ใช้อำนาจทางกฎหมายแล้วก็อำนาจรัฐด้วย
ครับ
มันมันมีสองอันใช้อำนาจทางกฎหมายแล้วก็ใช้อำนาจรัฐด้วย อำนาจคือสิ่งคือคือความชอบธรรม อำนาจคือความชอบธรรม Might is right <laughs> Might is right
ครับ
คืออำนาจคือความชอบธรรมคือการยึดอำนาจใครมีอำนาจก็ชอบธรรมคือสามารถที่จะออกกฎหมายอะไรก็ได้
สั่งอะไรก็ได้
กับ สั่งอะไรก็ได้สั่งคนไปตายก็ได้สั่งฆ่าคนใครก็ได้
ก็ได้
อำนาจคือความชอบธรรม เพราะนั้นแต่ว่าอำนาจในอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อำนาจของประชาชน มันเลยสู้กันเมื่ออำนาจไม่เป็นของประชาชนเลยสู้กัน สู้คิดว่าต่อสู้ภายใต้ระบอบ ประชาธิปไตยต่อสู้ภายใต้อำนาจอธิปไตยของประชาชน นะสู้กันอย่างอย่างอาจารย์ ประจักษ์ที่เขียนจดหมายเห็นออกทีวีหลายครั้งนั่นออก YouTube
ครับ
แกเขียนหนังสือเรื่องรัฐประหารเรื่อง เรื่องกฎหมาย เรื่อง วงจรอุบาทก็คือรัฐประหารร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็เลือกตั้งเนี่ย แกก็พูดในปริมณฑลเนี่ยแต่สิ่งที่ไอ้พวกนี้ไม่รู้อย่างเดียวนักกฎหมายเนี่ยคือไม่รู้ประชาธิปไตย
อืม
นักกฎหมายบ้านเราเนี่ยไม่รู้ประชาธิปไตย นอกจากนักกฎหมายไม่รู้นักการเมืองก็ยิ่งไม่รู้ประชาธิปไตย รู้แต่เลือกตั้ง เมื่อเมื่อเมื่อมันรู้อย่างนี้ มันก็ มันก็เมื่อไม่รู้ทางการเมืองนะก็เลย แก้ปัญหาทางเศรษฐกิจไม่ได้
ครับ
เมื่อไม่รู้ทางการเมืองก็แก้ปัญหาทางเศรษฐกิจไม่ได้อย่างเช่นเลือกสวเนี่ย
ครับ
เลือกสวเนี่ยมีสวประเทศไหนจัดระบบเลือกตั้งแบบนี้มันพิลึกมันมัน
อ่า
มันถือว่ามันเป็นวิวิปริตอ่ะ
อืม
ความคิดวิปริต การเลือกตั้งสวเนี่ย
ครับ
มันต้องจากสาขาอาชีพ
อืม
ที่เขาเลือกกันเอง สักอาชีพหนึ่งมันจะมีอ่ามันจะมีสหพันธ์ใช่ไหมล่ะมีอาชีพอ่าอย่างชาวนาเนี่ยสหพันธ์ชาวนา ชาวนามันก็จะมีชาวนาตำบลอำเภอ แล้วก็จังหวัดแล้วก็ภาค มันก็เลือกเขาเลือกเขารู้อยู่แล้วใครเก่งใครใครไม่เก่งใช่ไหมล่ะ
ครับ
เขาก็เลือกกันเองอยู่แล้ว อันนี้ ทำไมเขาไม่เลือกตั้งไม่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 ให้อันนั้นเลย เพราะเขาคิดว่าถ้าไปปาหาหาเสียงเนี่ยมันไปซื้อเสียง นี่ขนาดนี้ยังล็อบบี้กันแล้ว
ครับ
ล็อบบี้ทุกจังหวัด แม้กระทั่งกาฬสินธุ์มีศาสตราจารย์ด็อกเตอร์คนหนึ่งยังรู้อยู่
<laughs> ครับครับ
กาฬสินธุ์ นั่นนะฮะ
ก็มี เหมือนกันสวม
ครับมันมันล็อบบี้กันหมดแล้วฮะ
สวมสูท จากร้านเดียวกันหมด
ครับ นี่นี่ขนาดที่ว่าไม่ให้มีการหาเสียงนั่นเนี่ยมันมันยังทำกันได้ขนาดนี้นะ แล้วแล้วถ้าหาเสียงอ่ะ นี่นี่นี่มันมัน มัน บ้านเมืองมัน มันมันเขาเรียกว่ามันเขาเรียกว่ามันวิปริตจริงๆคือหาวิธีอ่ะ อย่างเช่นพรรคพรบพรรคการเมืองทำไมวิปริตอ่ะ
ครับ
แทนที่จะให้ประชาชนเสรีภาพทางการเมืองให้ประชาชน ยิ่งหนักเข้าไปอีกเอากฎหมายพรรคการเมืองไป กำกับเสรีภาพของประชาชน ก็ยิ่งซื้อเสียงหนักเข้าไปอีก <laughs> ไม่ไม่หาเสียงไม่ได้มัน มันเป็นวิธีการที่ วิธีการรักษาอำนาจของ การเมืองระบอบเผด็จการบ้านเรา คือ เมื่อมันเป็นอย่างนี้เมื่อกระชับอำนาจ เมื่อกระชับระบอบเผด็จการนั่นน่ะหนีไม่พ้นรัฐประหารอีก เพราะว่ามันจะต้องคอร์รัปชัน มันต้องทุจริต ยิ่งทำให้การทุจริตการคอร์รัปชันนี่เป็นระบบอีก มันมันเป็นไปกลไกมัน มันจะต้องแบ่งตำแหน่งกัน แบ่งอำนาจแบ่งการจัดสรรปันส่วนอำนาจกินเพราะว่ามันมีเครือข่ายมันมีวงจรของการทุจริตคอร์รัปชันที่เต็มไปหมด เนี่ย กฎหมายมันใช้ไม่ได้ กฎหมายเนี่ยมันไม่มันไม่สามารถสะท้อนกับอำนาจของประชาชนได้ กฎหมายเนี่ยก็ไร้ความหมายในประเทศไทย
ในความหมายที่ บ้านเรา
ครับ
ชอบใช้มาตรการทางกฎหมาย
ครับ
ถูกไหม
ใช่ใช่
เพราะว่ามาตรการทางกฎหมายเนี่ย มันมีรูปธรรม
ครับ
มันมองเห็นว่าใครหมิ่นประมาท ใครผิดกฎหมายใครผิดจริยธรรม
ครับ ครับ
แต่ว่าการเมืองมันเป็นนามธรรม
อ่า
เขาก็เลยมองไม่เห็นติดขั้น ว่าใช้รูปธรรม นะ ปัญหาจึงมีอยู่ว่า กฎหมายเนี่ยมันเป็น secondary
ครับ
มันเป็นรูปธรรม การเมืองเป็น primary เพราะงั้นการแก้ปัญหามันต้องแก้ที่การเมือง
ครับ
ไม่ใช่มาแก้ที่กฎหมายเพราะพรรคการเมืองต่างๆเนี่ย เก่งเต็มไปด้วยนักกฎหมาย
นักกฎหมายฮะ
ถูกไหม
ครับ
นี่คือนี่คือสิ่งที่ข้ามไม่พ้นไงครับ
ครับ
เออาร์ก็
ต้องแก้กฎหมาย
ไหน กฎหมายเขียนไว้เปล่า นะ
ต้องไปตีความ
ต้องไปตีความ อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ถ้ากฎหมายไม่เขียนไว้ทำไม่ได้
ครับ
มีแต่ประเทศทั่วโลกก็บอกอันใด ที่กฎหมายไม่เขียนไว้ก็ทำได้
ครับ ครับ
ถ้ากฎหมายเขียนไว้ห้าม มันก็ทำไม่ได้ อันนี้อันนี้คือ หลักมันผิดในประเทศเผด็จการเนี่ย
ครับ
ว่าเอาผมจะเป็นอะไรสักอย่างมีกฎหมายให้ไหม ถ้าไม่มีกฎหมายผมเป็นไม่ได้อ้าวแล้วกัน ที่ในความหมายของท่านวิษณุนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่ว่า พรรคไทยรักไทย แล้วก็มวลสมาชิกแกนนำอะไรเนี่ย
ครับ
ออกมาด่าหน้าบอกว่า ท่านเป็นคนดี ท่าน อยู่ฝากโน้นมาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มาอยู่นี่แล้วเนี่ย คือด่าหน้ากันมารับรองว่า จะมาช่วยแก้ปัญหา
เอามาแค่เฉพาะกิจ
อ่าเอออ่าเชิญเชิญ
ครับ คิดว่า เอามาเฉพาะกิจช่วยช่วยคุณทักษิณโดยเฉพาะ ช่วยช่วยช่วยคุณเชษฐาหรือว่าช่วยเฉพาะกิจเพราะว่าหนึ่งสุขภาพแก
อืม
สองเรื่องเอ่อเรื่องสุขภาพเนี่ยสุขภาพท่านสำคัญและถูกบีบจากในพรรคเพื่อไทยเยอะ
อืม
ถูกบีบมากแม้กระทั่งอุ๊งอิ๊งก็บีบ บีบถูกถูกบีบจากสังคมฮะ
ทีนี้ทีนั้น ท่านได้ดูว่าท่านมาเป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายแต่ท่านก็ไม่ได้เรียกฝ่ายกฎหมายนะ
ใช่ ครับ
เหมือนมาทำคดี
มาทำคดีเอามาทำคดี
<laughs> ทำคดีเอามาทำคดีนะ
ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ให้ตำแหน่งแกก็ทำคดีไม่ได้ไม่มีอำนาจไง
เออ
ต้องมีอำนาจ
เอ๊ะ เห็นไหม
ครับ
แต่ว่ามันซ่อนอยู่นะ
ครับ
คุณอนันต์เห็นไหมมันซ่อนอยู่ว่า ทั้งจะออกพรกออกกฤษฎีกาออกพรบหรือ จะดำเนินการทางกลไกรัฐอะไรเนี่ย
ครับ
มันก็คุมได้นะ
ครับคุณได้ฮะ
หมายถึงควบคุมการเคลื่อนไหวได้หมด
นะ
นั้นจึงมีคำถามว่ามันเป็นคำสั่งพิเศษหรือเปล่าหรือหรือมันมาจาก
ก็ต้องต้องพิเศษฮะไม่ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆไปเชิญหรอกฮะ
เออ
ก็คุณเชษฐาที่คุณเชษฐาไป
ต้องพา ต้องพาลานด่านหลายด่านเลยนะ
ครับ
<laughs> ซ้ำ
ไม่ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะไหนจะถูกสังคม คอรหาถูกถูกสังคม ตาหน้าว่าโอ้ทำไมไปเอา คุณวิษณุมาคุณวิษณุ แต่ก่อนก็เคยอยู่กับคอสอชนี่ใช่ไหมคณะรัฐประหาร มัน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 ถูกสังคมมองอยู่ฮะแต่ว่าไม่สน เพราะว่าหามือนักกฎหมายมือหนึ่งอย่างอย่างอาจารย์ชูศักดิ์ ก็มีในพรรคเพื่อไทย แต่อาจารย์วิษณุเหนือกว่า
มี authority
ครับแกมี
<laughs> ท่านท่านพูดกันไม่ใช่ว่าเป็นลูกศิษย์ทุกคนแล้วนะ
ครับ
แต่พูดว่าท่านนี่สั่งตรงไหนก็ได้เพราะเข้าถึงหมดทุก
ครับ ครับ
ตัวคน
แก ลักษณะของของแกคือตีความแล้วก็แกแกฉะฉานหรือว่าเป็นคนฉะฉานแตกแตกฉานในในด้านกฎหมาย ไม่เหมือนอาจารย์ชูศักดิ์บางทีอาจารย์ชูศักดิ์แกแกพูดเยอะไป แล้วก็ไม่ไม่ไม่แตกฉานเหมือนอาจารย์วิษณุ ด้านกฎหมายนะฮะ
แต่มันมีอีกมิติหนึ่งนะ คือคำสั่งนี้พิเศษ
ครับ
สำหรับท่านวิษณุเครืองามนะ
ครับ
มันมาจากรูปธรรมว่าคอสอช
ครับ
สนับสนุนคุณเศรษฐา
ครับ
นะครับที่ลงมติให้คะแนน ผ่านสวนะ
ครับ ครับครับ
ไอ้นี่มันเป็นรูปธรรมไหมว่า ท่านอาจารย์วิษณุเนี่ยท่านมาจากว่าเป็นความร่วมมือระหว่างนักเลือกตั้ง
ครับ
กับนักรัฐประหารเนี่ย
ครับ
ได้ไหม
ก็ ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือด้านหนึ่งถือถือก็ถือว่าเป็นความร่วมมือเพราะว่าจะไปจับมือกับพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลสวก็ไม่ยกให้
อือฮึ อือฮึ
ไม่ยกให้ <laughs> ก็ก็เป็นนายกไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้มันก็ต้องไปจับมือกับอีกฟากอีกฟากหนึ่ง อีกอีกปีกหนึ่งถือถือว่ามันเป็น เอ่อมันมันเป็นวิธีการในรัฐสภา แต่ว่าไม่ใช่ระบบรัฐสภานะฮะเป็นวิธีการในสภาเฉยไม่ใช่ระบบรัฐสภา คือคือมันจับฝ่ายไหนก็ได้เอาใครก็ได้แต่เนื่องจากว่าพรรคก้าวไกลมันมีการเมืองที่มันมันมันเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งซึ่งซึ่งออกมาก็พังทั้งคู่อ่ะ ไม่ถึงไม่ถึงว่าทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยพังด้วยกันกอดคอกันพังแต่ถ้ามาปีกทางรัฐประหารเนี่ยอาจจะไม่พัง
อือฮึ
ทีนี้แต่มันพังมันพังเพราะอย่างนี้พังเพราะระบอบ มันจะพังเพราะ ระบอบ
เราก็มี ทำก็ได้
ครับ
สั่งก็ได้นะ
ครับ
ร่วมมือก็ได้
ครับ
แต่มันไม่มีความมุ่งหมายสร้างประชาธิปไตยอ่ะ
ไม่มีฮะมันไม่มี
นั่นทีนั่นทีปัญหาใหญ่คือไม่
มัน มี
ไม่สร้างประชาธิปไตยนี่อ่ะ
ครับ ยังไงก็ตีบตันมันมันตันอยู่แล้ว
อือฮึ
คือคือรัฐสภาอย่างเงี้ยมันตันอยู่แล้วนะ ดีไม่ดียุบสภาเลือกตั้งใหม่ก็ได้ แต่มันเลือกไม่ได้เพราะนักนักเลือกตั้งนี่เขาบอกไม่พร้อมยัง ยังไม่สามารถที่จะ อ่า ยังหาเงินยัง ไม่ยังไม่ถึงว่ายัง
อ๋อ ยังไม่มีทุนอีก
ยังไม่มีทุน ยังไม่มีทุนแต่เลือกตั้งเนี่ยพรรคก้าวไกลตี มันจึงต้องยุบไง
ครับ
เอออาจจะยุบ
ต้องยุบยุบพรรคทิ้งแล้ว
ยุบพรรคทิ้ง
เออ
มันมันกลไกของวิธีการทำลายกันในประเทศไทยเนี่ยโอ้โหมันเต็มไปด้วยกฎหมายนักกฎหมายอำนาจเหนืออำนาจนั่นแหละ <laughs> อำนาจ
ก็ ก็ไม่มีประเทศไหนหรอกครับ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญสั่งปลดนายกได้เนี่ย
ครับ ครับ
มันมีแต่สภาปลดนายก
ไม่มันมันมันไม่ใช่ระบบรัฐสภาแล้ว
กับกับ กับประมุขเนี่ยปลดนายก
ครับ ครับ
ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญปลดนายกไอ้นี่มันเป็นความ <laughs> พูดกันง่ายอ่ะมันมีแต่เมืองไทย
ครับ มีแต่เมืองไทยประเทศเดียว
เออก็ก็เหมือนเลือกตั้งสวเนี่ยมันมีแต่เมืองไทย
ครับ ครับ มีแต่ประเทศเดียวในโลกประเทศเดียวนะฮะมันวิปริตมาก
ในโลกนะในโลก
วิกลพิการไปหมดนะระบบไหน
ทีนี้ปัญหาว่าความร่วมมือระหว่าง นักเลือกตั้งกับนักรัฐประหารเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งซึ่ง ร่วมมือกันเพื่อรักษาระบบนี้ไว้อย่างถึงที่สุดนะ
ครับ เขาตอนตอนนี้เขาก็มาเป็นนักเลือกตั้งนักรัฐประหารเนี่ยมาเป็นนักเลือกตั้ง
นักรัฐประหารก็กลายพันธุ์นะ
ครับ
ก็กลายเป็นนักเลือกตั้ง
นักเลือกตั้งแล้ว
กลายเป็นนักเลือกตั้งแล้วนะ
แต่แต่ต่อไปเนี่ยจะมีนักรัฐประหารชุดใหม่เข้ามา
เอาเลย
นะครับ
สถานการณ์อย่างนี้นะ
สถานการณ์อย่างเงี้ย คือคือมันจะต่อสู้ด้วยกฎหมายกันเอากฎหมายมาห้ามหันกันจน พิกุงพิการไปหมดทุกระบบเลยมันไปไม่ได้ทุกระบบพิกุงพิการไปหมด แล้วมันตีกัน
ทีนี้ปัญหาว่าทำไม ไม่มาร่วมมือกับ พวกสร้างประชาธิปไตย
เอ
หรือคนที่มี่แนวทางสร้างประชาธิปไตย
อ เขาเขายังไม่รู้เขายังไม่รู้
ฮะ โดยเฉพาะนะ
ครับ
โดยเฉพาะเนี่ยความจริงทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคือนายทุนทั้งสิ้น
ครับ
ทำไมไม่ร่วมมือกับกรรมกรซึ่งถือแนวทางสร้างประชาธิปไตยเนี่ย
นายทุนยังขูดรีดได้เยอะอยู่
โอ้โห
<laughs> มันเขาเขายังไม่รู้ ว่า ว่าในทุนถึงใหญ่ๆเนี่ยถูกถูกคว่ำได้
อือฮึ อือฮึ
ถ้าในทุนเล็กๆเนี่ยนะในในทุนในทุนไม่ใช่ว่าในทุนใหญ่นะ
อืม
เขา คือคือใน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 ทุนเนี่ย
อืม
มันเอาอำนาจประชาชนที่ที่มันอีกหมายถึงว่าการปกครองในระบอบอย่าง
ครับ
อย่างจีนเข้ามาทำลายทุนไทยได้นะ
อ่าฮะ
ที่เป็นทุนชาตินี่เจ๊งหมด
เอาก็ เขา ทุนมันมาอือมามันเคลื่อนที่มาได้เหมือนพายุอะไร <laughs> เคลื่อนไปได้
ครับ ครับ ทุนไทยนี่เจ๊งหมดเลยเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
เอ่อมันมันมันว่าทุนใหญ่ที่มันกินอ่ะ มันมันมันทำลายทุนทุนชาติไปหมดเลยทุนขนาดกลาง เอฟ เอ็น อี อะไร บท มันไม่สามารถสู้ทุนใหญ่ได้
ครับ
ครับเพราะอะไรเพราะอำนาจของประชาชนมันไม่ได้มันไม่รักษาอำนาจของประชาชนไว้ มันรักษาแต่ผลประโยชน์ของนายทุนไงมันไม่รักษาผลประโยชน์ของชาติ มันไม่รู้จักชาติ คือคือในทุนไทยไม่รู้จักชาติ อ่า
อืม
อ่าไม่รู้จักคำว่าชาติชาติคืออะไร
อืม
ชาติมีองค์ประกอบอะไรบ้างอ่าดินแดนร่วมวัฒนธรรมร่วมการปกครองร่วมภาษาร่วม ไม่รู้จักคำว่าชาติ นอกจากไม่รู้คำว่าชาติแล้วยังไม่รู้ว่าประชาธิปไตยเนี่ยลัทธิประชาธิปไตยเนี่ยลัทธิเสรีนิยมคือลัทธิของนายทุน
อืม
ไม่ใช่ลัทธิของกรรมกร
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ เป็นลัทธิของนายทุนที่จะทำให้นายทุนเนี่ย ได้มีเขาเรียกว่ามีกำลังผลิตแล้วแล้ว มีได้ได้ขายผลิตสินค้าขาย มีตลาดสินค้าใช่ไหมล่ะตลาดสินค้าก็ต้องเป็นกรรมกรชาวนาพวกประชาชนทั่วไปแล้วครับ
เราต้องต้องร่วมมือกรรมกรนะ
ต้องร่วมมือกรรมกรฮะ
ประชาธิปไตยก็ต้องร่วมมือกันสร้างนะแต่ว่าเป็นลัทธินายทุนถูกไหม
ครับ เนี่ยเป็นลัทอ่าเป็นลัทธิเป็นลัทธินายทุน
เออ
แต่ว่าไม่ใช่ลัทธิของกรรมกร
ใช่ใช่
ครับแต่ว่าในระบบเสรีนิยมระบบทุนทุนนิยมในอุตสาหกรรมมันจะต้องสร้างประชาธิปไตยเท่านั้น
ก็ก็นี่กลายเป็นว่า ตีบตันอีก
ครับตีตัน
<laughs> ตีบตันหมดทุกอย่าง
<laughs> อย่าลืมว่า
เอาเอาเอา
ลัท
เอา
ลัทธิคอมมิวนิสต์นะฮะเขาลัทธิคอมมิวนิสต์นะจีนเนี่ยเป็นลัทธิคอมมิวนิสต์นะฮะเขาจะมาทำลายทุนนะเขาจะทำลายทุนของประเทศไทยนะฮะ
เอา ครับ อ่า อ่าอ่า
เขาไม่ได้เขาเขาคือกันนั้นเขาจะปกครองโลกเพราะว่าเขาจะทำลายทุน
อือฮึ
ในทุนไทยเนี่ยระวังเจ๊งฮะเจ๊งหมด
ก็เหมือนเหมือน พายุหรือว่า
ครับ
ความกดอากาศ ร้อนหรือเย็นต่ำหรือสูงมาไม่รู้ตัวนะ
ครับ ครับมันกวาดไปหมดเลยฮะ
<laughs> ว่าไปหมดแหละ
กวาดกวาดทิ้งเลยในทุนเนี่ยมันก็โอ้มัน
ความกดอากาศจากประเทศจีน <laughs> แผ่มาประเทศไทย <laughs> ครับ
ครับ แต่แต่ประเทศไทย เจ๊งระเนระนาดเนี่ย
มองมองไม่เห็น
ครับมองไม่เห็น
เอาละอีกนิดนึง ก่อนหมดเวลาเนี่ยคือปัญหา คาราคาซังในสภาที่จะถึงเนี่ย
ครับ
ว่าด้วยการนิรโทษกรรม
ครับ
คิดว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการยุติความขัดแย้ง หรือจะแถมหนึ่งหนึ่งสองก็มีคนคัดค้านหรือไม่คัดค้าน
สร้างความขัดแย้ง
อันนี้คือคือปัญหาเนี้ยท่านช่วยบอกหน่อยว่า
ครับ คือคือถ้าจะเป็นนิรโทษกรรมเนี่ย
มันจะเพิ่มดีกรีจริงๆอะไร
คือความเสมอภาคในกฎหมายทางกฎหมายเนี่ยในโอกาสแล้วความเสมอภาคทางกฎหมายในโอกาสและกฎหมายเนี่ย
อือฮึ อืม อืม
มันไม่มี
อืม
เมื่อไม่มีก็จะมันก็ต้องเกิดข้างเนี่ยฮะมันต้องไปสู้กับประชาชนดิ
อืม
ประชาชนอีกข้างหนึ่งอ้าวในการใช้กฎหมายไม่ไม่เท่าเทียมกัน
อืม
มันไม่เท่าเทียมอยู่แล้วในระบอบเผด็จการ
อืม
มันเป็นระบอบเผด็จการการปกครองเป็นระบอบเผด็จการมันไม่เท่าเทียม
ครับ
มันไม่เสมอภาคกันอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นใครมีอำนาจก็ต้องใช้อำนาจ เพื่อจะ ใช้กฎหมายมารักษาอำนาจ
อืม
ใช่ไหมล่ะใช้อำนาจเพื่อจะรักษาอำนาจ ก็ที่จะรักษาอำนาจก็คือกฎหมาย หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันนิรโทษกรรมไม่ได้
อืม
มันต้องมันจะต้องไปสร้างอันหนึ่งก่อนมันถึงจะนิรโทษกรรมได้
ครับ
มันคือต้องขยายเสรีภาพของประชาชนก่อน
อ่าอ่าอ่า
ขยายอำนาจประชาธิปไตยขยายอำนาจอธิปไตยของปวงชนก่อน
อืมอืม
แล้วก็ทำให้รู้ว่าสิ่งที่มันผิดเนี่ย ไอ้พวกไอ้พวกที่เรียกร้องหนึ่งหนึ่งก็ต้องรู้ว่า ไอ้ที่เรียกร้องเนี่ยมันปัญหาทางการเมืองปัญหาทางการเมืองคืออะไร
อืม
ไม่ใช่ไปตีโจมตีว่าปัญหาทางการเมืองคืออำนาจของชนชั้นนำชนชั้นนำเนี่ยถูกตีความว่าคือสถาบัน
อืม
คือบอกว่าชนชั้นนำชนชั้นนำคุณยังไม่รู้เลยว่าชนชั้นนำคือชนชั้นไหน
อืม
ไม่ใช่สถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
ชนชั้นนำเนี่ยคือระบอบเผด็จการ
อืม
หยุดสักทีว่าชนชั้นนำปัญหาคือชนชั้นนำชนชั้นนำ
เอา วลีหรือ
ครับ
มอตโต้นี่
มัน
<laughs> ว่าอยู่เรื่อย
มันว่าอยู่เรื่อยแล้วแล้วไม่ขยายความว่าชนชั้นนำคืออะไร
อ่าอ่าอ่า
ไม่ไม่ไม่ความหมายมันคืออะไร
ไม่ยึด ไม่เคารพหลักวิชา
ไม่เคารพเลย
เออ
คือคือกำกวมมาก
ครับ
กำกวมแล้วก็ แบบไม่รู้อ่ะพูดแบบไม่รู้
เอาเอาเอาประโยชน์ไว้
ครับ
อ่าเช่นหนึ่งหนึ่งสองกับท่านทักษิณเนี่ยก็เอาประโยชน์ไว้
ครับ เอาประโยชน์ไว้
ว่าอ่า
คือคือรักษาระบอบเผด็จการไว้ครับ
รักษาระบอบในกันไว้
ไม่ไม่มีอะไรรักษาระบอบเผด็จการไว้ทะเลาะกันเอาเอาไว้ทะเลาะกัน
เพราะงั้นปัญหานี้จึงไม่ใช่แก้ที่รูปธรรมกฎหมายอีกคือนิรโทษกรรมนะ
เอ้ย ถึงสุดซอยก็สุดไปแล้วนี่
ครับ
ทีนี้เอาเฉพาะบุคคลยิ่งเฉพาะบุคคลน่ะยิ่งหนักเลยครับครับ
ครับ ยิ่งหนัก <laughs> ยิ่งหนักอีก
กับเฉพาะรายอ่ะ
ไม่ใช่อะไรก็เป็นว่ารวมความว่าสถานการณ์ขณะนี้อย่าไปใช้มาตรการกฎหมายนะ
ครับ ครับ โอ้พังทุกราย
ฟังทุกรายนะ
ครับ
ครับ ก็ เอาแค่นี้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าค่อยว่าต่อตามสถานการณ์
ครับ
ท่านผู้ชมท่านฟังที่เคารพครับ ปัญหาที่จึงเป็นปัญหาทางการเมืองไม่ใช่ปัญหามาตรการทางกฎหมายแล้วจะตั้งท่านฟูเรอร์โดยเป็น ไม่มีคำสั่งไหนที่พิเศษแล้วตั้งครั้งนี้นะครับ <laughs> ท่านกลายเป็นฟูเรอร์อีกคนหนึ่งมีอำนาจคนหนึ่งมีอำนาจทำกฎหมายคนหนึ่งมีอำนาจพิเศษคนหนึ่ง
มีอำนาจไม่มีประสบการณ์
เออประสบการณ์
มีประสบการณ์ไม่มีอำนาจ
นี่
จำคมคำคมของอาจารย์ปรีดีไว้
ครับเพราะงั้นวันนี้ก็พอสรุปได้ว่า ให้นำไปสู่การสร้างประชาธิปไตยจะแก้ปัญหาทั้งปวงก็คือ
ครับ
ขยายอำนาจอธิปไตยไม่ให้เป็นของปวงชนเสรีภาพบุคคลบริบูรณ์นะ
ครับทางเดียวฮะ
ครับ ทางเดียวทางเดียวครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับกับผมขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ที่ได้ติดตามรายการนี้มาโดยตลอดตั้งแต่ต้นกับผมพร้อมทั้งคุณอนันต์ประพงศ์ขอลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ